นิทานในวรรณคดีไทย เรื่องพระอภัยมณี ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากพระอภัยมณีพาสุดสาครหนีออกจากเกาะที่อยู่กับผีเสื้อสมุทร พวกเขาต้องพายเรือผ่าคลื่นลมกลางทะเลอย่างยากลำบาก พระอภัยมณีหมดแรง สุดสาครก็หลับไหลด้วยความเหนื่อยล้า แต่แล้วนางเงือกผู้ใจดี ก็ปรากฏกาย นางเงือกพาสองพ่อลูกลอยฝ่าขึ้นไปยังเกาะแห่งหนึ่ง ที่นั่นเอง พวกเขาก็ได้พบกับฤาษีผู้เปี่ยมเมตตา และเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่อีกครั้ง มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะคะ สุดสาครผจญภัย เชิญติดตามรับชมความสนุกได้เลยค่ะ ณ เกาะแห่งหนึ่งกลางมหาสมุทร พระอภัยมณีและสุดสาคร ใช้ชีวิตสงบสุขในกระท่อมไม้ไผ่หลังน้อย พระอภัยมณี ในใจลึกๆรู้สึกหม่นหมอง เพราะรู้ว่าวันหนึ่ง เขาจะต้องจากลูกไป เมื่อสุดสาครเริ่มโตขึ้น ฤาษีท่านเห็นว่า สมควรแล้วที่จะต้องสอนศิลปะวิชาต่างๆให้ พร้อมกล่าวว่า ลูกเอ๋ย เจ้ามีบุญนัก จงเรียนรู้วิชาต่างๆ เพื่อใช้ปกป้องตนเอง และช่วยเหลือผู้คนเถิด สุดสาครได้ร่ำเรียนศิลปะวิชา ภายใต้การดูแลของฤาษี ทั้งเวทมนต์ การต่อสู้ การใช้ดาบ การขี่ม้า จนกลายเป็นชายหนุ่มผู้กล้าหาญ หลังจากร่ำเรียนศิลปะวิชาเสร็จ ฤาษีได้มอบของวิเศษสองสิ่ง สิ่งแรกคือ ไม้เท้าวิเศษ สิ่งวิเศษที่สอง ม้านิลมังกร ซึ่งเป็นม้าวิเศษที่วิ่งได้รวดเร็ว ดั่งลมพายุ เมื่อถึงเวลาสมควร พระอภัยมณีจึงกล่าวกับลูกชายว่า สุดสาคร เจ้าจงเดินทางไปยังเมืองผลึก ที่นั่นคือถิ่นฐานของแม่เจ้า จงใช้สติและความกล้าหาญ เพื่อหาแม่ให้พบ สุดสาครกราบลาพ่อและฤาษี พร้อมทั้งน้ำตาและหัวใจที่เปี่ยมด้วยความตั้งใจ การผจญภัยของสุดสาครเริ่มต้นขึ้น สุดสาครเดินทาง ระหว่างทาง สุดสาครช่วยชาวบ้านจากอันตรายหลายครั้ง จนผู้คนยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษแห่งท้องทะเล ในที่สุด สุดสาครก็เดินทางถึงเมืองผลึก และได้พบกับหญิงชราคนหนึ่ง ซึ่งแท้จริงแล้วคือ แม่แท้ๆของเขาเอง เมื่อทั้งสองพบกัน หญิงชราก็จำได้ทันที เธอก็สวมกอดลูกชาย เพราะดีใจมาก น้ำตาของสองแม่ลูกก็ไหลออกมา หลังจากนั้นไม่นาน พระอภัยมณีได้ยินข่าว ก็รู้สึกมีความสุข พร้อมเป่าปี่ เป็นเพลงอำลาอดีต เพราะรู้ว่าลูกชายของเขาเติบโตแล้วจริงๆ คติธรรมจากนิทาน เมื่อถึงเวลาหนึ่งในชีวิต เราต้องเรียนรู้ที่จะเดินทางตามลำพัง ขอเพียงมีสติ มีศรัทธา และมีความดีนำทาง สุดท้ายปลายทางจะงดงามเสมอ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ